สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพามาดูนะครับ ก็คือจุ๊บะจุ๊บนั่นเองนะครับ จุ๊บะจุ๊บกับ LINE นะครับ ร่วมกันผลิตตัวนี้มาเลย เป็นเหมือนลูกอมเนาะ ทำเป็นแบบลูกอมอย่างนี้ ตัวนี้นะครับ ราคา 39 บาทนะครับ พอดีไปเซเว่นแล้วก็แบบไปเจอพอดีก็เลยแบบว่า ซื้อมาดูหน่อยก็ได้อะไรอย่างนี้ เปิดมานะครับ ก็จะเขียนว่า จุ๊บะจุ๊บเซอร์ไพรส์อมยิ้มกลิ่นสตรอเบอรี่ ประมาณนั้นนะครับ โอเค เรามาแกะกันดูเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน ก็จะมีตาจุ๊บะจุ๊บนะครับ เป็นรูปกลมๆนี้ นี่ก็จะมีลาย อ๋อ เขาเหมือนแบบ ไม่รู้มันจะคืออะไรเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวอะไรตุ๊กตาหรือว่าอะไรนี่ ก็จะมีหลายตัวเลยนะ มีทั้งกบทั้งอะไรเนี่ยหมี <laughs> มันชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว โอเค นี่หลายลายให้เลือกนะ มันอาจจะสุ่มอันนึงอะไรอย่างนี้ <coughs> มาเปิดกันเถอะ เดี๋ยวจะวนดู ไม่มีอะไรละ เปิดกัน <laughs> โอ้ย ทุกคลิปเลยมันต้องแกะยากนี่ เฮ้ย มีรอยแกะอยู่นี่ มีรอยให้แกะ 39 บาทนะครับ ไม่รู้ว่ามันแบบเพิ่งมาหรือเปล่าเนาะ จุ๊บะจุ๊บบวกเซอร์ไพรส์นะครับ อ๋อ อายุก็ปูนี้แล้วนะครับ เล่นวันเด็ก <laughs> เปิดมาแล้ว <laughs> ได้แค่อันเดียวเองอะ กับกบตัวหนึ่ง <laughs> เฮ้ย ทำไมต้องได้ตัวนี้ด้วยเนี่ย ไม่อยากได้กบเลยอะ นี่ไม่ชอบกบอยู่แล้ว ไม่นะ เราได้น้องกบว่ะ ก็ได้วะ ก็ยังดี ก็ยังดีอะไรล่ะ อ่ะ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นใบงี้ อยากได้เป็ดอะ นี่ก็จะมีหลายลายสะสมงี้ อันนี้ก็สวย ไอ้อะไรนะ ไอ้เป็ดเนี่ย อยากได้เป็ดได้ ทำไมเราต้องได้กบ แต่กบก็ดีนะ กบก็ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาแกะให้ดูนะ อิ๊ช น้องกบ น้องกบ โอ้ย มันก็น่ารักอยู่นี่ว่า ดูดิ ใบไม้รูปหัวใจเห็นปะ ได้อยู่ น่ารักอยู่ เอ้ย น่ารัก น่ารัก ดูดิ จุ๊บจูจุ๊บเนี่ย จุ๊บจุ๊บ โอเคครับ ใครสนใจก็ไปซื้อได้นะ 39 บาท เซเว่นอีเลฟเว่น สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ